เด้อพี่น้อง ซอยจุ๊อีกแล้ว ซอยจุ๊ มาเด้อ กินนำกันเด้อ ทำน้ำจิ้มก่อน มาเด้อพี่น้อง ซอยจุ๊ได้มื้อนี้ น้ำจิ้ม ทำน้ำจิ้มก่อน ใส่ดี ดีขวด ใส่น้ำปลาร้าลงไปจักหน่อย ใส่น้ำปลาร้า ใส่ข้าวคั่วไป มันหอมพี่น้อง ใส่คั่วมันหอมจักหน่อย เสร็จแล้วได้พี่น้องเอ้ย ลองดู เด้อพี่น้องเด้อ